เฮ้ย เฮ้ย เย็ดเข้โคตรเท่
ไม่มันมีได้ยังไง
ใช่ไหมโคตรเท่อะโยรุสีแดงเธอดูดิออร่าเฮ้ยอยากได้ผลว่ะเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคา1,500เฮ้ยซื้อไปเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux เหรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ID Pass และ VIP Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Bloxfruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะ อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผม Diw tv นะครับทุกคนโอ้โห โอเคครับทุกคนและในวันนี้เนี่ยนะครับผมก็มากับดีมอีกแล้วนะครับทุกคนมากันใน map ที่มีชื่อว่า Bloxfruits นะครับทุกคนแต่เป็น Bloxfruits แบบก๊อปนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะลองพาดีมเนี่ยมาเล่นแนว Bloxfruits ก๊อปนะว่าเป็นยังไงเธอแค่เข้ามาเป็นไงความรู้สึก Bloxfruits ก๊อป
เขารู้สึกว่ามันแหลกมาก
<laughs>
แบบเขาเรียกว่าอะไร
เซิร์ฟมันไม่ลื่นใช่ไหม
เออเออใช่
เออเซิร์ฟมันไม่ค่อยลื่นนะครับทุกคนสำหรับทางนี้นะครับแต่ว่านี่ ผมแบบว่ามีโยรุขาวดำโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วก็ไล่หวดไปเลยนี่ไล่หวดเลยนี่นี่นี่ตี
เขาไม่มีอ่ะทำไมเขามีอะไรเลย
นี่ <laughs> กดเลข3กดเลข3เธออันนี้เป็นโยรุขาวดำนะเลข3อุ้ยแหลกแหลกอุ้ยอุ้ยอุ้ยแหลกเอาดิ มาดิ เอาดิ
เข้ามาดิ
ก็มาดิ
แต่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 
เอาดิ เรียบร้อย <laughs> ไอ้งังแตกนะครับสวัสดีครับคุณจะพีพีกับผมเหรอ
โอ้
<laughs> Bloxfruits นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะมันแหลกเขาเลยแพ้เธอโหถ้าชีวิตจริงนะเรียบร้อยดีว่ะ
โอ้อ้างเพื่ออะไรอ่ะเธอ
มัน
มันมีโยรุอีกอันหนึ่งเว้ยที่มันเป็นไฮไลท์มากๆเว้ยใน
ค้างครับ
map นี้เธอกดปุ่มเปลี่ยนภาษา
เออ
แล้วเธอกดอันที่สองอะตรงกลาง
มันคืออะไรอุ้ย
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเย็ดเข้โคตรเท่
ไม่มันมีได้ยังไง
ใช่ไหมโคตรเท่อะโยรุสีแดงเธอดูดิออร่าแล้วก็
เธอมีไหมเธอมีไหม
นี่มี
เอ้ย
เรามีทำไมฮะ
ไอดิวถ้าเขาตายเขาโกรธเธอจริง
ฮะ ไม่ฆ่าแล้วไม่ฆ่าแล้ว <laughs> เฮ้ยเธอแต่เธอ ดูดิเลือดเธอก็ใกล้หมดแล้วนะแล้วเธอก็ตายซะ
มันปิก ไอเดว
<laughs> ดีเลยเหรอความรู้สึกช้าดีเลยเหรอ
ไม่ใช่มันไอเนี่ยมันแหลกอ่ะ
มันไม่เหมือน Bloxfruits จริงใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่าถามว่าเล่นได้ไหมเล่นแบบเล่นสนุกอะเขาว่าน่าจะเล่นได้
มันเล่นปั่นๆได้เว้ยนี่อันนี้คือเขาวิ่งออกมาด้านนอกแล้วเอ้ย map นี้ผมว่าเป็น map Bloxfruits ที่ดูดีที่สุดนะคือแบบว่าก๊อปมาก็เหมือน ก็มาได้แบบสมจริงมากนะครับแต่ไม่มีการแดดการวิ่งอะไรไม่มีโอเค
ใช่ใช่แล้วเขาติดอ่ะเขาเป็นคนติดไอเนี่ย พวกแดดพวกกดคิวแล้ววิ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วมันแดดไม่ได้
เออแล้วมันใช่ใช่มันไม่มีมันก็เลยแบบเอ้ยแปลก
มันเลยแปลกๆใช่ไหมแปลกๆแปลกๆฮะ
ๆใช่ ไอเดียวเขากดเอง
อะไรกดอะไรนะอ๋อ
กด ขอโทษ
โอเค กราบแทบเท้าพี่เดี๋ยวนี้
กราบก็เฮียอะไรอีกโง่
เอาเอาเอ้ยปากดีนี่นี่ปากแซบนี่
กราบ เฮ้ยมันวิ่งยังไงวะมันวิ่งยัง
นี่ มันวิ่งไม่ได้ครับปากแซบนี่เอ้ยผมโดนสวดนี่ ปากแซบนี่
อ้าวมันดีเลยเพิ่งตาย
<laughs> ปากแซบนี่
อย่ามาฆ่ากันตรงนี้ได้ไหม
<laughs>
ฟิกเกอร์โยกฟิกเกอร์โยก
ไม่ได้ครับไม่ฆ่ากันตรงนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวใครที่อยากลองมาเล่นกับเพื่อนหรือปั่นๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ map ไปให้นะแต่ผมบอกเลยไม่ได้สนับสนุนเป็น map ก๊อปนะครับทุกคนแต่ใครที่แบบเล่นสนุกๆนะโอเค
แบบไม่ได้จริงจังแบบวันไหนว่างๆอะไรอย่างเงี้ย
เข้ามา แบบผมเนี่ยนะครับผมก็เดินเข้าไปแล้วก็ใส่เลยอย่างเงี้ยใส่เลยใส่อย่างเงี้ย
ไอเดล
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอ้ยเอาสวนเหรอเอาสวนเหรอเอาดิสวนนี่ไงฟันดาบจะเอาเหรอ
เขาตายแล้วไหม
ฮะจะเอาเหรอฟันดาบ
โอ้มึงเล่นแทงข้างหลังนี่ว่ะ
<laughs> ยังไม่ทันได้เดินไปไหนเลยครับทุกคนตายแล้ว
ไม่อะเขาจะยืนอยู่ในบ้านโรงเรียนเนี้ยเขาจะไม่ไปไหนแหละ
อยู่ตรงนี้ก็ตายนะมันไม่มี safe zone นะ map ปลอม
ไม่พูดเล่นพูดเล่น
เอ้ยหยอกหยอกเธอเขาหยอกเขาหยอกเธอเขาหยอกเขาหยอกเขาหยอก
โย
เขาหยอกเล่นอย่าทำอะไรเขาเลยอย่าทำอะไรเขาเลย
และนี่เราจะไปไหนกันดี
โอ้ยแหลกแหลกแหลก เราอ่ะเดี๋ยวเราต้องลองวิ่งดูสำรวจ map ว่ามันเหมือนเซิร์ฟจริงหรือเปล่า สะพาย สะพายมาดิเอาอะเอาดิเอาดิเอาปะล่ะเอาปะล่ะ
เฮ้ย ก็มาดิก็มาดิ
มาดิเอาปะล่ะ
เฮ้ยแต่ว่าเขาไม่เห็นมีดาบแดงเลยอะดาบแดงอยู่ไหนต้อง
ฮะ เอ้ย เขาเสกดาบแดงก่อนมา
แป๊บนึงรอก่อนรอก่อน
ไม่รอไม่รอ
รอก่อนไอเดล
โอเค โอเครอโอเคมาดิดาบแดงแล้วก็มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิครับมาดิครับดาบแดงเป็นสีเลือดเธอเปล่ามาดิมาดิ
มาดิมาดิ
มาดิ มาดิก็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 มาดิ
ก็มาดิ ก็มาดิ โอ้ อ่อนให้เฉยๆอะครับ
โอ้โหน้องจะอ้างเพื่ออะไรอ่ะ
ผมไม่ได้อยากทำลายแฟนตัวเองเหมือนใครบางคนที่ชอบฆ่าแฟนตัวเองตายบ่อยๆมันไม่ได้น้อยใจอะไรหรอกแค่พูดเฉยๆมันก็เฉยๆอะ
<laughs> โอเคโอเคเอ้ยเธอเราไปสำรวจกันดีกว่าไหม
ไม่ไปอะไม่ไปอะ
<laughs> ไปสำรวจดีกว่า โอเคอยากดูว่าในโลกแห่งนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับ
ไปไปไป
Bloxfruits จริงสักแค่ไหน
อ่า
มาเดินตามเข้ามาเขาอยากรู้ว่ามันจะเหมือนใน Bloxfruits จริงๆหรือเปล่าอาจจะก๊อปมาแค่เกาะนี้นะแต่ดูจากเงาแล้วเนี่ยมัน
แต่ที่มีดาบแดงเพราะทุกคนมีหมดทุกคนป่ะหรือว่าแบบ
มีทุกคนเธอมีทุกคนถ้าเข้ามาแบบนี้คือมีทุกคนเลย
อ๋อก็คือเหมือนอยากมาลองดาบเฉยๆอะไรประมาณนี้เหรอ
มาเล่นกันฟันดาบงองแงงงองแงงอ่ะ แต่ว่าเอ้ยดาบอื่นใช้ไม่ได้ใช้ได้แค่โยรุแดงนะ Valkyrie เลยใช้ไม่ได้ triple คาตาน่าใช้ไม่ได้
แต่เอาจริงๆป่ะ
เฮ้ย triple Dark Blade แต่มันใช้ไม่ได้อ่ะ
เอาจริงๆแม้แต่เขาตกแต่งได้ดูแบบ ก็ได้อยู่นะเขาชอบ
เฮ้ยเธออันนี้มันคือ Bloxfruits จริงๆเลยของโลก2
เอาเหรอ
เออมันคือ Blox Fruits
อ๋อแต่เขายังไปไม่ถึงใช่ปะ
ใช่เธอยังไปไม่ถึงแต่เนี่ยคือจริงๆเลยของโลก2เธอต้องมาโลก2เธอจะรู้ว่ามันก๊อปได้ทุกรายละเอียดจริงๆเออเดี๋ยวเธอมาโลก2เธอจะรู้เลยเว้ยโอเคตอนนี้เขากำลังวิ่งมาตรงสะพาน
อ๋อ ต้องรอติดตมไอ้ติดตม <laughs> ติดตาม
ติดตม <laughs> อะไรคือติดตม
ติดตาม partner นะคะ
เออเพราะว่าเดี๋ยวเธอใกล้ได้ไปโลก2แล้วเธอจะได้มาแตะตรงนี้แล้วว่ามันเป็นยังไงเว้ย
มันเดินช้ามากเลยอะ
ใช่ไม่มีแดดด้วยเนี่ยปกติเขามีเผาเขาจะวิ่งไวนะเออเธอดูดิแบบว่าบรรยากาศแบบนี้ก็ได้นะก็คือแบบ Blox Fruits จริงๆเลยของโลก2อ่ะแต่ว่าในโลกแรกมันเอาไปไม่ได้เอ้ยตรงนี้อ๋อไปไม่ได้เธอ นะเอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วมันต้องโดดมาเหมือนแบบมีติด
อ๋อแต่ไม่เดินแล้ว เอ้า
bug อะไรนิดหน่อยเว้ย โอเคนี่
ทำไมเธอเดินเร็วอ่ะเธอไหน
เขาเดินมาปกติเลยกด control เธอทีหนึ่ง control มันจะแบบเหมือนวิ่งเดี๋ยวลองลงน้ำดิลงน้ำเฮ้ย เอ้ย ว่ายน้ำเฮ้ยโคตรเท่เขามีว่ายน้ำไปเธอ อุ้ยอุ้ยแล้วมันจมอ่ะ ชึบ
อ๋อเขาอยากไปถึงตรงนู้นแล้วเขายังไม่ถึงเลย
เขากดตายดีกว่า
เอ้า จะทิ้งกันตรงนี้ไม่ได้
เขากดตายแล้วกลับมาเกิดแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมาเกิดแล้วนี่กลับมาเกิดแล้ว
ให้กันตรงนี้
<laughs> อย่ามาทิ้งกันตรงนี้
เพราะเขาพยายามจะเดิน
เดินกลับมา
ไม่เอาอ่ะ อยากรู้ว่าตรงนั้นมันคืออะไร
เดินกลับมา
แล้ว ไม่เขาตื่นเต้นมากเลยนะแต่ถ้าสมมติว่าเขาไปโลกสองของไอ้นี่จริงๆอ่ะเขาว่าเขาน่าจะตื่นเต้นมากกว่านี้เพราะเขาแบบ
<coughs>
มันดูแบบสวยอ่ะ
เอ้ยมันสวยมันสวยแล้วแบบนี้คือมันจะฟาร์มยากกว่าโลกแรกมากแล้วมันจะมีของไว้เธอปริศนาอะไรเยอะแยะเลยนะเว้ยไม่ว่าจะเป็นแบบ3ดาบหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
สวยอ่ะ เออของไอ้นั่นนะ Bloxfruits นั่นน่ะ
ใช่แล้วเธอต้องล่าแบบอู้ยากยากเธอมันยากจริงการล่า
กดตายแป๊บนึง
เอา
มันไม่มีอะไรเลย
ใช่เดี๋ยวรอไปเล่นใน Blox Fruits เธอได้สำรวจทุกเกาะแน่ๆแล้วมันทำผลตื่นได้ด้วยเธอรู้หรือเปล่า
ผลตื่น
ใช่แล้วพาเธอจะตัวใหญ่กว่านี้เว้ย
อ๋ออู้อ๋อที่เธอเคยทำให้เขาดูใช่ไหม
ใช่เออมันจะตัวใหญ่กว่านี้มากเลยเธอแล้วมันจะมีแบบว่าเหมือนพลังอะไรอยู่ด้านหลังด้วยโคตรเท่
ไม่แต่เขาตื่นเต้นกับดาบแดงมากเลยอ่ะ
ดาบแดงเหรอนี่ดาบแดงตื่นเต้นเหรอมึงได้ตื่นเต้นดาบแดง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ดาบแดง
ไอเดวไอเดว
ดิ <laughs> ดาบแดงตื่นเต้นเหรอ เอาไหมล่ะสักยกปะล่ะอะไรอ่านมาดิครับมาดิมาดิสู้อะสู้อะเอาสู้อะสู้
มาดิ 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 เขาอาจจะแพ้เธอในเกมแต่ชีวิตจริงเธอแพ้เขาแน่ไอ้แก่
โอ้ยเก็บค้างโอ้ยเก็บค้างโอ้ยเธอ
เขาดูเลือดเธอยังไงอะ
มันจะมีขึ้นอยู่บนหัวเว้ยอุ้ยเกมค้างเด้ออุ้ยอุ้ยมาแล้ว
โอ้แล้วเกมค่ะ
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วไอดิวมาแล้วมาดิมาแล้วมาดิ มา
มาดิก็มาดิ
มาดิโอ้ยค้างอีกแล้ว
ก็มาดิ
เฮ้ยเธอเขาค้างเออ
เขาก็ค่ะ
มันเขียนโค้ดมายังไงวะเนี่ยนี่ฟัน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 
ไอเดว
ฟันเอ้ยค้างอีกแล้ว <laughs> อะไรวะดาบแดงเจอกันแบบว่าโลกถึงกับจะพังเลยเหรอสงสัยเราพลังแบบล้นหลามไว้เธอรู้ไหม
ไม่คือมันแหลกจริงๆมันแบบ
เฮ้ยเราจะตายเราจะตายดีก็
ไอเดวมาดิ มาดิ
<laughs> ดีแล้วจ้า
ขอฆ่าตัวหนึ่งได้ไหมตั้งแต่เล่นมาเนี่ยเขาไม่เคยฆ่าเธอได้เลยสักตัวหนึ่งอ่ะนะดิวนะ
<laughs> ขายฝัน
ขอหน่อยนะ
อะไรขอดีแน่ดีแน่เอ้ยเยิงด่า <laughs> สวัสดีครับโอ้ยค้าง
เธอนะเขาขอฆ่าเธอหน่อย
โอ้ยค้างเลยเด้อ ช่วยด้วยทุกคนช่วยผมด้วยเฮ้ยค้างเอาโอ้ยเกมค้างเอ้ย
ตอนนี้มาทำตอนนี้ไม่ได้มาหาดาบแดงแล้วนะมาทำภารกิจก็คือฆ่าดิวให้ตาย
หือไม่ตายหรอกแน่จริงก็ลงมาดิแน่จริงก็ลงมาดิ
ไปด้วย ลงไงอ่ะ
เดินลงมาเลย ไอ้พวกลงรูไม่เป็นก็อดฆ่า
ช่วยลงให้หน่อยบอกหน่อย
มันลงมาเลยอุ้ยนี่ไงมีหมากฮอตด้วยนะครับ
มันลงไม่ได
<laughs> ลงมา
้
โอ้ยนี่ไงเอ้ยเดี๋ยวกลายเป็นห้องเคโรโลอุ้ยมีเงินมีเงินมีเงินนี่อู้อะไรอ่ะ คิงอะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออกโอ้ว้าว
แต่แมปเขาดูลึกลับดีเนาะ
ใช่เนี่ยโลกสองจริงๆเป็นอย่างนี้เลยเป็นอย่างนี้เลย มาดิมา นี่ไงมันคือการหวดที่แท้ถูกเอ้ยค้างเอ้ยเอ้ยคนเขาจะตายเขาหนีก่อนเฮ้ย เขาจะตาย
น่ะอย่าหนีดิมาดิ
จุกอ้าจุกไปและจ้า
ไอเด ว
ไปและจ้า ขึ้นแล้ว ดึง
เธอนิสัยไม่ดีเลย
ลงแล้ว จุก
<laughs>
จุกจุก
ขอค่าหน่อยทีนึงได้ไหม่
นี โดนหลบแบบจุกจุกคิงจุกคิง จุกคิงขึ้นแล้วจึงไม่อยู่แล้วจึง จุกคิง ดักอ่ะโดนดัก เอาค่อยเดินค่ะค่อยเดินค่ะ
เธอ
ลงมาลงมาลงมา
นิสัยไม่ดีเลย
ตีตูดฟรีตีตูดฟรี
ไอเดียว
ตีฟรีโอ้ยโอ้ยค้างค้างค้างเอ้ยอดีมาดิ
มาดิ
มาดิใครตายก่อน
แต่
เดี๋ยวโอ้ยเอ้ยเขาตายเฮ้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่เขาตาย
เย
โอ้ทุกค้นครับผมตายอะครับน้องๆ PVP โนหนึ่งโดนแล้ว
ภารกิจนี้สำเร็จ
ภารกิจสำเร็จ โอเคทุกคนครับใน map นี้ก็เอาเป็นว่านะครับที่เราดูกันเนี่ยก็คือเป็น map ที่ก๊อป Bloxfruits นะครับผมแบบว่าใช้คำว่าสัก 80% เลยแล้วกันนะครับเพราะมันมีแค่โลก2แล้วยังเหลือโลก1กับโลก3ที่มันยังไม่ได้ก๊อปมา <laughs> แต่ว่าถ้าให้โลก2ผมว่าให้ 100% เลยแต่ว่ามันอาจจะขาดแบบว่า NPC นะครับผมที่จะมีในโลก2นี่คือขาดหายไปเยอะมากแล้วก็ความ lag เนี่ยนะครับเยอะมากๆนะเพราะผมเล่น Bloxfruits เนี่ยผมไม่เจอความ lag เลย นะครับแต่นี้เจอโอ้โหคือ lag เยอะมากนะใครที่อยากลองแบบเล่นฮาๆสนุกๆกับเพื่อนนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะอย่าดราม่าว่าเอ้ยพี่ทิ้ง map ก๊อปไว้ให้เหรอมันไม่ใช่นะครับเผื่อใครเนี่ยอยากเล่นอยากตามอยากลองโอเคผมทิ้งไว้ให้นะโอเคทุกคนเจอกัน ไปแล้ว
ฟันให้หมดเลย
เฮ้ยอย่าไปรังแกเขาดิ เดี๋ยวกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กระดิ่งให้พวกเรา2คนด้วยนะครับใช่ไหมเธอ
ใช่ค่ะดูดาบแดงผมด้วยค่ะ
นี่ดาบเด็กนี่นี่มาดิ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 
นี่อ่ะนี่อ่ะ นี่อ่ะ
มาดิเอาดิเอาดิมาดิ
เอาจริงปะ เรามา PVP กันเลยก็ได้นะอย่างเงี้ย
นี่ไงก็เอาดิก็เอาดินี่ก็เอาดิก็เอาดิก็ตายอ่ะไปทุกคนบ๊ายบายครับผม
ก็เอาดิก็มาดิ ไอ้แก